สวัสดีครับ อยู่กับผมเบนซ์ channel มื้อนี้สิมารีวิว สวนแก้วมังกรนะครับ ที่เพิ่นได้ปลูกไว้ นี่นะครับตั้งแต่โคน จดปลาย ฤดูที่มันออกดอกออกผลก็ ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ ประมาณเดือน พฤษภามิถุนาเป็นต้นไปครับ นี่ครับเบิ่งรากมัน เพิ่นก็ปลูกบ่หลายดอก นี่ครับ มีเชือกก็ ผูก โยงไว้ให้มันติดกับเสาหลักมันนะครับ เพื่อรากมันสิได้กินน้ำ ได้นะครับ อันนี้ก็กำลัง ออกผล นะครับ นี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับ สวนแก้วมังกร โอ้ยย้อนแสง มะละกอ หรือบ้านเราเอิ้นบักหุ่ง นี่ครับ มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ มันออกผล นี่ครับ น้าผมเพิ่นบอกว่าให้รีวิวสวนแก้วมังกรให้เบิ่งแหน่นะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับ นี่ครับ หลักๆเลยเราต้องใช้ เสาก่อนเด้อครับ ต้องมีเสา จั่งสิปลูกได้ คันซั้นรากมันบ่จับต้นนะครับ มันก็สิคลานเครือไปเรื่อยนะครับ ถ้าบ่มีเสานะครับ นี่เราต้องใช้เสาจั่งซี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ